สวัสดีครับ ผมขอแนะนำเรื่องการใช้ไลน์นะบางคนใช้อยู่พักหนึ่ง ปุ่ม รีเทิร์น หรือปุ่ม Enter หรือปุ่มขึ้นบรรทัดใหม่ หายนะฮะ อยู่ดี หาไม่เจอ มันจะมีคำว่าแค่ส่งข้อข้อมูลเดียวคือปุ่มช่วงนี้จะเป็นปุ่ม รีเทิร์น หรือปุ่ม Enter ขึ้นบรรทัดใหม่อย่างเงี้ยนะผมขอแนะนำวิธีการเรียกกลับมานะ เราออกจากไลน์ก่อนนะครับ ออกจากไลน์เสร็จปั๊บ ออกจากไลน์ก่อนนะครับ เราก็ไปที่หน้าหลัก หน้าหลักคือปุ่มนี้นะครับ ไปที่ปุ่มนี้ จากนั้นเราไปก็ไปที่ตั้งค่า ตั้งค่านะครับ พอตั้งค่าเสร็จปั๊บ เราก็ไปครับว่าแชทนี่ฮะ ไปที่แชท แล้วมาที่คำว่า ส่งข้อความด้วยปุ่ม รีเทิร์นนะฮะ เนี่ยมันเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย เราก็เอาสีเขียวออก ปิดนะครับ แล้วลองกลับไปดูอีกทีหนึ่งว่าปุ่ม Enter หรือปุ่ม รีเทิร์น หรือปุ่มขึ้นบรรทัดใหม่จะกลับมาหรือเปล่าฮะปึ๊บ อ่ะ เนี่ยปุ่ม Enter กลับมาแล้ว วิธีง่ายในการเรียกกลับคืนมานะครับ บางคนก็ไปหาที่ให้ช่างดูหาวิธีแก้ไขแต่ง่ายๆ ผมอยากให้แก้ไขด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ หรือไม่ต้องเสียเวลาที่จะเดินทางไปแก้ไขที่ช็อปนะครับ แค่นี้นะครับผม